เปลี่ยนสวนกล้วยให้เป็นสวนฝรั่งไส้แดง เกษตรอีสานสร้างสุข สวนเกษตรแม่ออ สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะพามาดูที่สวนส้มนะคะ เดิมทีตรงนี้ก็จะปลูกเป็นกล้วยน้ำว้า รอบบ่อน้ำทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่ากล้วยน้ำว้าเขามีอายุของเขาเนาะ เราก็จะปลูกซ้ำไม่ได้ ส้มก็จะเปลี่ยนให้มาเป็นสวนฝรั่งไส้แดง รอบบ่อเลยนะคะ รอบบ่อน้ำเลย ก็จะเอากล้วยน้ำว้านะคะ ไปปลูกที่แปลงอื่น แต่ที่เอาไปก็จะเป็น เอ่อ ไม่ใช่จากตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเป็นตายพาย เราก็จะไม่เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ตรงนี้เราได้ขุดเป็นหลุมเอาไว้แล้วนะคะ ขุดเตรียมหลุมปลูกฝรั่งไว้แล้ว ก็จะใช้ต้นกล้วยนี่แหละค่ะ สับแล้วก็ใช้ขี้วัว เอามาถมกลบไว้ก่อนนะคะ เป็นการหมักเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้เพิ่มอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยให้เขาก่อนที่เราจะเอาฝรั่งมาลงนะคะ ตรงนี้ระยะห่างส้มก็จะใช้ประมาณสามเมตรนะคะ เพราะเดิมทีก็จะมีต้นไม้เป็นต้นผลไม้อย่างอื่นปลูกเอาไว้อยู่แล้ว อย่างต้นนั้นส้มก็ปลูกเป็นชมพู่เอาไว้ แล้วก็ตรงนี้ส้มก็เอาทำมาเป็นหลุมเพื่อที่ปลูกฝรั่งหงเป่าสือ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะสับต้นกล้วยเอาไว้ก่อน แล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัวของเรานะคะ มาใส่ไว้ก่อน เพื่อที่จะให้เขาย่อยสลาย แล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินก่อนที่เราจะเอาดินกลบอีกครั้ง เพื่อที่จะปลูกฝรั่งของเรานะคะ อย่างต้นกล้วยตรงนี้เขาก็ยังมีลูกอยู่นะคะ แต่ว่าผลผลิตเขาก็จะได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าระยะของเขาก็คือเข้าสองปีกว่าแล้ว เขาก็จะเป็นโรคตายพายนะคะ นี่จะเป็นโรคของกล้วยน้ำว้า เราก็จะแก้โดยเราก็จะย้ายกล้วยน้ำว้าไปปลูกที่แปลงอื่น ส่วนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมาปลูกฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือแทนค่ะ ส้มก็จะปลูกในระยะที่ไม่ชิดกับพืชชนิดอื่นนะคะ เดิมทีตรงขอบขอบสระเนี้ยก็จะมีพืชตัวอื่นด้วย ส้มก็จะลงน้อยหน่าเอาไว้ ก็มีน้อยหน่ามีลำไย แต่ก็ระหว่างกอของกล้วยน้ำว้าพวกเนี้ย ส้มก็จะเอาหงเป่าสือไปลง จะลงรอรอบของบ่อเลยนะคะ ก็จะเป็นสวนหงนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น รั้วที่อยู่ติดกับถนนนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนู้น ก็จะให้มีหงเป่าสือ ทั้งแถบประตูทางเข้าก็จะเป็นหงเป่าสือมาทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะสะดวกแล้วก็สวยงามกับสวนเราค่ะ นี่จะเป็นต้นพันธุ์ของเราที่เราจะใช้ในการปลูกอยู่รอบบ่อเมื่อกี้นะคะ เป็นหงเป่าสือที่ส้มชำเอาไว้ เขาก็แตกยอดมาสวยงามนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกชุดด้านหลัง แล้วก็ที่อยู่ในอยู่บนกิ่งอะ ส้มยังไม่ได้ตัดมาชำอีกก็น่าคาดว่าน่าจะพอสำหรับแปลงแรกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีทั้งหงเป่าสือแล้วก็น้องสุยมี่นะคะ สุยมี่ส้มก็จะไปลงอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวก็ได้ลงปลูกแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ